Xiaomi 12X เวอร์ชัน Global ผ่านการรับรองในยุโรปแล้ว จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ RAM สิบสอง กิก และการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์เลยทีเดียว realme เก้า Pro และ เก้า Pro Plus เผยตัวเครื่อง สาม สี สาม สไตล์ ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า และ Dimensity เก้าสองศูนย์ รุ่นใหม่ มาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ในตัว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวทีคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของฝั่ง Xiaomi และ realme เก้า Series แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารกันนั้น ฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Xiaomi สิบสอง Series ไปเมื่อในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ และกำลังจะมีการเปิดตัวแบบ global ในอีกไม่ช้านี้ แบบ global ก็คือแบบจะวางขายนอกจีนแล้วนะอะไรเงี้ย แบบขายที่ไทยแล้วอะไรเงี้ยหรือเปล่า สมาร์ทโฟนในซีรีส์ก็มีการเริ่มตรวจสอบนะครับ ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานหลายๆประเทศแล้วด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Xiaomi สิบสอง X ที่เพิ่งจะมีการรับรองจากหน่วยงาน อี ยู ไปไม่นานนี้นะครับ My Smart Price นะครับรายงานว่า Xiaomi สิบสอง X ในเวอร์ชัน Global โดยรหัสโมเดล สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง สาม เอ จี นะครับได้ผ่านการรับรองจาก อี ยู และ E และ ซี อี นะครับ นอกจากนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม ที่มีพื้นฐานมาจาก Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วย นอกจากนี้นะครับยังเป็นมือถือที่มีอะแดปเตอร์ชาร์จกับหูฟังไร้สาย ขออภัยครับ หูฟังมีสายแถมมาให้ ภายในกล่องอีกด้วย Xiaomi สิบสอง X เวอร์ชัน Global นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดสเปคเหมือนกับเวอร์ชันที่วางขายในประเทศจีน โดยจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสองแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับ รองรับมาตรฐานนะครับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus และจะมีในเรื่องของความสว่างที่ดันไปได้สูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิต สูงมาก ติดตั้งชุดกล้องหลังมา สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้าน แล้วก็ Tele Macro ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ด้านของประสิทธิภาพการทำงานหรือหน่วยประมวลผล Xiaomi สิบสอง X นั้น จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็จะมีในเรื่องของ RAM นะครับ สิบสอง กิก มาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ความจุภายใน ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ มีแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ สมกับการรอคอยแหละ รอคอยอยู่นะครับ ว่ารุ่นนี้เข้าไทยจะมีรุ่นไหนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟน Xiaomi มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ มาดูข่าวคราวของ realme เก้า Pro และ เก้า Pro Plus กันบ้าง เผยตัวเครื่องนะครับ มีทั้ง สาม สีที่น่าสนใจ เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวที่น่าสนใจหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องให้เราได้ทราบกันแบบวันเว้นวันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ realme เก้า Series ที่มีทายาทรุ่นต่อยอดจากตระกูล realme ของเขาล่าสุดนะครับมีการปล่อยภาพ render ตัวใหม่นะครับของ realme เก้า Pro และ เก้า Pro Plus ออกมาให้ชมกันด้วย realme เก้า Pro และ เก้า Pro Plus จะมาทั้งหมด สาม สี สาม สไตล์ครับ ได้แก่สีดำคลาสสิก สีฟ้านะครับ สีเขียว โดยจะมี glitter เป็นประกายนะครับ เสริมความพรีเมียมให้กับตัวเครื่อง โดย realme เก้า Pro Plus นั้นจะมีระบบนะครับ ที่มีการระบุในเรื่องของกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม โอ เอส กันสั่นในส่วนของรุ่น เก้า Pro จะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ข้อมูลสเปคทั้ง สอง แบบเนี่ยประมาณนี้ realme เก้า Pro มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าเก้า นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สแกนลายนิ้วมือหน้าจอ ชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี RAM หก แล้วก็ แปด กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลัง สาม ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แปด ล้านและ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ในขณะเดียวกัน realme เก้า Pro Plus ตัวท็อป หน้าจอ Super AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วใหญ่กว่าเล็กน้อย ความชัด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี RAM หก กิก และ แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ เอส กันสั่น แปด ล้านและ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ อย่างไรก็ดีข้อมูลในขั้นต้นนั้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะเป็นแบบนี้อะไรยังไงจริงไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวรอเปิดตัวเมื่อไหร่อะไร และเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะว่าสนใจ Xiaomi สิบสอง เอ็กซ์ อยู่หรือว่า realme เก้า Pro และ เก้า Pro Plus นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ไปครับ ในช่วงเย็นวันนี้อ่ะแล้วต่อไปก็เข้าสู่ช่วงของการขายของนะครับ แฟนข่าวคนไหนนะครับ ซื้อสินค้าของใช้ประจำวันวันนี้เนี่ยทางเพจของเรามีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน มีการเปิดร้านขายใน Shopee สามารถเข้าไปติดตามและเลือกซื้อกันได้แล้วนะครับ โปรโมทร้านค้าใน Shopee ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมได้ลองเปิดขายสินค้าผ่านทาง Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนแฟนข่าวคนไหนนะครับ สนใจอยากจะสนับสนุนช่องหรืออุดหนุนก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ โดยชื่อร้านเราชื่อพรประสิทธิ์รีเทลนะครับ โดยสามารถ search เป็นภาษาอังกฤษได้ พรประสิทธิ์รีเทลนี่ หรือพิมพ์ภาษาไทยนะครับ พอเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะมีสินค้าขายมากมายเลยครับ สินค้าที่ขายดีของเราอันแรกก็คือแหนมอ่าเป็นแหนมชุมชนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมียอดขายที่ดีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นเลยนะครับ การันตีรสชาติ สินค้าอันที่สองที่ขายดีเหมือนกันก็คือเปี๊ยะไก่ อันนี้คือไส้แน่นแป้งบางนะครับ ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ลงสินค้าไม่นานยอดขายก็ปาไปเกือบร้อยชิ้นแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีของสามัญประจำบ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะครับ หนังปลาก็มีนะ สาหร่ายก็โอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องสุ่มของกินอ่าหลายๆคนอยากกินขนมนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีสั่งกล่องสุ่มเรามาได้เลยเราจะจัดแบบโอมากาเสะไปให้นะครับพร้อมของแถมจุกๆนะในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะสนใจก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้นะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าสั่งกล่องสุ่มมาจาก YouTube อะไรเงี้ยครับก็รับของแถมจุกๆไปนะครับนอกจากนี้ก็มีของ ไอ ที เหมือนกันที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็สามารถที่จะร่วมลุ้นของกล่องสุ่มของเราได้นะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้ามากมายเลยนะครับที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะแล้วก็มีสินค้าจัดโปรโมชั่นว่าจะเป็นแลคตาซอยนะครับ ลดราคาพิเศษกาแฟกระป๋องนู่นนี่นั่นมาม่ากาแฟซองนะครับมาครบเลยนะสนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สินค้าเราจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนและติดตามกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย